คนเยอรมันชื่นชอบอาหารไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีได้มีการแจ้งว่า โครงการ Taste of Thai ซึ่งเป็นโครงการสาธิตการปรุงอาหารและร่วมทำอาหารไทยในเมืองเบอร์ลิน ได้รับการตอบรับอย่างดี และล้นหลามเกินกว่าความคาดหมาย โดยเปิดรับแค่ สี่สิบ คน แต่ว่ามีคนสนใจสมัครถล่มทลายกว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยงานดังกล่าวจะเป็นการสาธิตการปรุงอาหารไทยใน สาม เมนูยอดนิยมได้แก่ ยำส้มโอ ข้าวซอยไก่ และข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งผลจากงานดังกล่าวปรากฏว่าประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมาย โดยเป้าหมายของโครงการดังกล่าวก็คือ ต้องการขยายฐานลูกค้าซึ่งเป็นผู้บริโภคโดยตรง รวมถึงผู้ประกอบการที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เกิดความคุ้นเคย เชื่อมั่นในรสชาติและคุณภาพของอาหารไทย ตลอดจนสร้างการรับรู้ภาพลักษณ์เชิงบวก และทัศนคติที่ดีให้แก่สินค้าอาหารไทยต่อไป